กูเหลือปลายแค่หกตัวเท่านั้น
หมายถึง
กูจะได้จบดาวกระจายแล้วจะได้ไม่ต้องหยิบมันใช้ <laughs> เก็บมันไว้งั้นแหละดาวกระจายมันหัวโปกไอ้สัตว์ น้ำเหม็นเบาเกิน
จริงพี่ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
มีดหวังผลได้กว่าเยอะ
เติ้ลไม่ชอบใจสิ่งนี้
เล่น multi แล้วใช้ดาวกระจายเนี่ย
ปากี่ครั้งตายเติ้ล
สองสามครั้ง
สามครั้งโบ๊ะเดียวล่วง
ป้าไปที่มีด
มีดแม่งโบ๊ะเดียวล่วง แค่แม่งย้อยเฉยเล็งให้ดีก็ไม่มีปัญหาแล้วไหนเติ้ลโชว์ดาวกระจายดิ
โอ้
ไอ้เหี้ยคุณ
อ้าวอ้าวมีอะไรจะมีอะไรจะพูดเปล่าช็อตเมื่อกี้ มีอะไรจะพูดไหม
คำเดียวเลยกดอัด
แม่งมีดาวกระจายอ่ะสี่อันน่ะมึงสี่อันเลยนะเว้ยคืออีกอันหนึ่งก็ห้าใช่ไหม สี่อันไม่โดนสักอัน สุดท้ายเอาปืนไปไล่ยิงเขาเหมือนเดิม
กูมีหนึ่งประโยคหนึ่งให้เติ้ลหน่อยเหี้ยเกนจิผิดหวังในตัวมึงว่ะ
ผัก
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
เกือบแล้ว